พี่น้องทุกท่านครับผมวันนี้มาตีผึ้งกันอีกแล้วครับผมไปแล้วครับผมฉายาของเราไปแล้วครับพี่ต้อยโรยเม็ดของเราเริ่มเดินแล้วครับพี่น้อง <laughs> เริ่มมาออกจากรังผึ้งแล้วครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นไปดูกันครับ
ไปลงไปปีก้าไปเลยไหม
วันนี้มากับช่องบายขวัญตกปลาแดนใต้นะครับพี่น้อง
นี่ครับ
วันนี้จะมาตีผึ้งครับพี่น้อง <laughs> ป่าไม้ผึ้งเลยนานครับพี่น้อง <laughs> มาครับพี่น้องเรามาไปดูรังผึ้งกันครับผม
นี่ป้านว่าเยอะมาก
พี่ต้อยเราไปหาที่อยู่แล้วครับพี่น้อง
ไปดูนะครับแต่ว่าผมก็ต้องต้อยออกแล้วนะครับ อยู่ไม่ได้ <laughs> อันตรายนะครับ
กี่ครับพี่น้องครับผมลุยครับ
คือตรงนั้นทำแม่บ้างเลย
กี่ผมโดนควันแล้วครับผมพึ่งนาสะดุ้งแล้วครับ ไม่เจอไม่เจอ นี่ครับพี่น้องครับผมดูครับ อย่างนี้ใหญ่นะครับพี่น้อง ยาวเม็ดกว่าเลยครับผม หัวน้ำเริ่มปิดตาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวมองไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวจะโบกให้ดูนะครับผม พี่กาพนักกิจกันไหม
ได้เลย
ได้แล้ว
เออจะคิดกันนะ
เอามาเอา วางมันไม่ตันออกมาติ มามาตั้งเลย
ตาหน่อยก้าวไปเก๋จะคิดแล้วครับ
เอามาซื้อมายืนเก๋ๆก็ได้ เดี๋ยวผมปอกไว้ อ๋อพอนะ นี่ครับนี่ครับพี่น้อง เห็นตัวแล้วครับผม นี่ครับผม ผึ้งแบบนี้มันไม่ค่อยจะต่อยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นลูกใบอยู่นะครับพี่น้อง
ที่คือความของของพึ่ง ตรงมีความรู้ ร่วมเรียน ว่ามันเป็นได้ แต่นี่มีความรู้
เมื่อกี้นะ ตอดไปบ้างแล้วครับพี่น้อง ดีครับผมตัดครับพี่น้อง เกสรครับพี่น้อง เกสรครับผม
อืม นี่คือกี่ซ้อนมันนะครับ
เอามือตกตามพึ่งหน่อยหน่อย อ่ามือตกตามพึ่งหน่อยคิดแล้ว
ถามได้ว่ามือทุกน้ำพึ่งตั้งพึ่งนะครับ เป็นเคล็ดลับอะไรกันกับผมก็ไม่รู้ น้ำพึ่งโดนมือ
วันเกจียกตีกบอันใต้อันอันหลังอันหลังอันนั้นเกลียวเลย โตน้ำก่อนครับพี่น้อง ขาสวยๆครับผม นี่ครับผมคนหัวน้ำ
น้ำผึ้งครับ
จะขอทอนบางส่วนนะพี่น้องพาไปกินครับผมอย่างว่ากันแล้วครับผม
แต่ก็ตัดไม่เม็ดจะไว้ตรงนั้น
ไม่ไม่ไม่ผมจะเลือกไป
ไม่หนักนะครับ หาได้มันจะทำหนักเขา
นี่ครับผม ส่วนนี่ผมจะเหลือไว้นะครับพี่น้องเผื่อก็จะอยู่ต่อครับพี่น้อง น้ำก็เยอะครับผม นี่ครับผมตัวฮอนนะครับพี่น้อง เป็นสวยๆแล้วครับผม
สวยนะครับ เดินได้เลยใช่ไหม เดินได้ยัง
เล่นได้
มันจะมีได้
ไม่ปื้อแต่มันไม่นี่เลยกวนจี โอเคครับพี่น้องครับผมเสร็จสิ้นภารกิจนะครับพี่น้องตอนนี้ก็ตัดมาแล้วครับน้ำหวานประมาณกิโลกว่าๆแล้วครับพี่น้อง นี่ผม ดูครับผมจะเหลือไว้ให้เขาด้วยนะครับผม มีตัวอ่อนอยู่บ้างนะครับพี่น้องแล้วก็นี่ก็มีเริ่มตัวเก๋ๆแล้วก็ไม่กี่วันก็ตอดแล้วครับผมตัวนี้ นี่เขาก็เริ่มต่อรังมาครับผมมีตัวอ่อนอยู่ด้วยครับ ตำๆนะครับหมายนี้ครับผม มากับจ้องใบขวัญตกปลาแดนใต้ของเราครับวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
โอเคครับพี่น้อง
สวัสดีเอฟ ซี เอ่อกล้องปลาเล่ด้วยนะครับผม <laughs> ก็ครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับที่ว่ามาตีหลังปึงล่วงไกลที่สุดเลยนะครับ
โอเค ควันตื้อตุ้งออกไปกันให้เลย มันเดินออกไปก่อนเลย เดี๋ยวก็ผมตื้อไปอันตัวรับกันตัวรับตัวรับ เดี๋ยวพี่น้องต้องออกจากสมรภูมิก่อนนะครับ สำคัญนะครับผมออกมาแล้วต้องดูกบไฟก่อนนะครับให้ดับสนิทนะครับพี่น้อง กีครับพี่น้องครับผมตีพึ่งติดมาแล้วครับผมกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับพี่น้อง กลับรถกันอยู่ครับผมในสวนยางครับพี่น้อง วันนี้ก็มาหลังบ้านครับผม พึ่งก็ออกพี่เม็กโซกีเราเป็นคนเจอนะครับผมวันนั้นมากับพี่ต้อยเม็ดด้วยสามคนครับพี่น้อง แล้วก็จวนจ้องใบขวัญตกปลาแดนใต้ครับผม มาถ่ายคลิปด้วยครับผม โอ้มเพลงเพื่อจะไหม
เห็นไหมมาเนี่ยเหรอ
วันนี้พี่น้องน้ำหวานครับผม ประมาณกิโลกว่าๆครับพี่น้อง
เนี่ยเพิ่งมา
ปิดตาสวยๆครับพี่น้อง
ฮะเดี๋ยวเพิ่งมาวันนี้
ยังไม่มาอันนี้ผมเพิ่งอยู่กันเลยเนาะ
เนี่ยอะไรแต่นี่เลยนะ อยู่ในคนตัวอยู่เบื่อโอ้ โอ้
นี่ครับปิดตาสวยมากครับผมนี่แบบนี้ตาส่งเนี่ยโอเคเลยครับผม แต่อย่างนี้เอากินครับผม
มันเย็นไม่ได้เลย
นี่ตัวฮอนนะครับผมสองเป็นนะครับผม
เดี๋ยว มันเย็นไม่ได้
ขอบคุณครับ
มาเย็นนะ
เอาเลยนำเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเล็กก่อนนะเย็น
เนี่ยอะไรอ่ะ
ถ้ามันเบื่อผมหน่อยก้าวบ้านเย็นถ้ามันเบื่อ นี่ครับผมตัวฮอนนะครับผม
เนี่ยแม่เป้เดี๋ยวป่านี่ว่า
ตอดไปบ้างนะครับผมผมก็เหลือให้เขาบ้างครับ
นำนี่ให้แล้วเหรอ
ล้างน้ำเลยว่า